ดิฉันชื่อรัตนาชัยชนะค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะมารู้จักพระเจ้าชีวิตของดิฉันเคยมีวิญญาณชั่วร้ายมาอยู่ก่อนนะคะ เมื่อก่อนดิฉันจะเป็นอีกคนหนึ่งแต่พอมามีวิญญาณเข้ามาอยู่ในตัวของดิฉันดิฉันจะเปลี่ยนแปลงมาก มันไม่เป็นของตัวเองแล้วคุณป้าเขาก็บอกว่าตอนเช้าต้องหาอาหารมาถวายหิ้งเขานะลูกดิฉันก็ทำอย่างเขาบอกทุกอย่าง ถ้าวันไหนที่ดิฉันไม่ได้เอาอาหารของคาวของหวานถวายขึ้นหิ้งวันนั้นดิฉันจะมีอาการ ผิดปกติในตัว ปวดหัว แล้วก็เหนื่อยมากดิฉันจำใจทำ แล้วพออยู่มาวันหนึ่งเป็นวันที่สิบเจ็ดกันยาสองพันห้าร้อยสามสิบหก ดิฉันโดนปืนลั่นใส่ขาเป็นปืนของคุณพ่อที่แม่แกเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าที่ห้องนอนของแกนานมากแล้วแม่แกจำไม่ได้ว่าแกเก็บปืนไว้ที่ห้อง ดิฉันก็ไปทำความสะอาดไม่รู้ว่าปืนมันอยู่ที่นั่นมันมีลูกทั้งหมดสิบสองลูกแต่มันลั่นใส่ตัวของดิฉันแปดลูกแล้วมันก็ไปถูกกระจกที่ห้องนอนของแม่อีกสี่ลูก แล้วลูกปืนคุณหมอก็เอาออกไม่ได้ยังเหลืออยู่ในตัวของดิฉันทุกวันนี้หกลูกวิญญาณชั่วร้ายนั้นมันก็ยังอยู่กับดิฉันเหมือนเดิมมันก็มาหาดิฉันดิฉันก็ต้องปฏิบัติเขาเหมือนเดิมทั้งๆที่ดิฉันก็ปวดแผลปวดขาแต่ดิฉันก็ต้องกราบไหว้เขาทำปฏิบัติเขาเหมือนเดิมแล้วดิฉันก็หนีหนีหนีจะให้วิญญาณชั่วร้ายนี้ไปให้พ้นจากชีวิตของดิฉันดิฉันก็ไปบวชชีพราหมณ์ดิฉันก็หวังทุกอย่างดิฉันไม่หวังอะไรในโลกนี้ขอให้แต่วิญญาณนี้ไปจากดิฉัน ดิฉันไปบวชชีพราหมณ์พอดิฉันกลับมาจากบวชชีพราหมณ์เขาก็มาหาดิฉันอีกแล้วเขาก็บอกว่าถึงจะไปบวชชีพราหมณ์ยังไงก็หนีไม่พ้นแล้วต่อมาพ่อของดิฉันก็มาตัดผมที่เพื่อนบ้านหลังหนึ่งที่เขาเชื่อพระเจ้ามาก่อนแล้วพ่อของดิฉันแกก็ไปเชื่อพระเจ้า
เมื่อก่อนก็อยู่นับถือทางศาสนาพุทธมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายและก็นับถือศาสนาพุทธและอยู่ต่อมาพอได้อายุ ได้ยี่สิบสองปีก็เข้าบวชแล้วก็ศึกษาทางพุทธ ก็ได้ จนได้รับบวชได้รับเป็น ได้รับเป็นเจ้านักธรรมตรีบวชแค่เจ็ดเดือนก็ ก็รู้มากมายเป็นสามารถทำได้ทุกอย่างในทางพุทธและอยู่มาวันหนึ่งดาบพายุเข้ามาแล้วก็ก็มาแนะนำถึง เรื่อง ของวันเสาร์แล้วครับก็ได้ศึกษาดู
ได้มีโอกาสมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ผมก็เลยว่าผมอยากประกาศในเรื่องราวแห่งความจริง ซึ่งคริสตจักร Seventh Day Adventist ก็เป็นคริสตจักรที่เที่ยงแท้และนมัสการในวัน พระเจ้าที่เที่ยงแท้ด้วยนะครับก็เลยอยากแบ่งปัน ให้พี่น้องในแถบนี้ได้รับข่าวประเสริฐนี้ด้วยนะครับผมก็เลยอยากแบ่งปัน พี่น้องในครอบครัว ชัยชนะนี้นะครับ
ขณะนั้นเวลานั้นน่ะ ผมเองก็ติดเหล้าด้วย ศึกษาดูทบทวนไปมาไปมาก็เป็นบันตบาโตที่แท้จริงจากวันนั้นมารับเชื่อพระเจ้าแล้วผมก็ไม่ดื่มเหล้า แล้วผมก็ ปฏิบัติตามก็ดีขึ้นทุกอย่างอันนี้นะ
คนที่เชื่อพระเจ้าแล้วพูดผีปีศาจวิญญาณชั่วร้ายจะไม่มาอยู่เลย แล้วดิฉันก็เก็บคิดพอวันที่ ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดิฉันก็ตัดสินใจ อธิษฐานด้วยตัวเองแล้วดิฉันก็อธิษฐานจุดธูปเก้าดอกขอให้ธูปเก้าดอกนี้ลอยไปหาพระเจ้าดิฉันร้องไห้กับคำอธิษฐานดิฉันก็อธิษฐานพระเจ้านานมากเป็นระยะเวลาเกือบสองชั่วโมงเล่าเรื่องราวของดิฉันให้พระเจ้าฟังทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบแล้วดิฉันก็บอกว่าต่อไปนี้ลูกจะไม่เอาของวางเทพอีกต่อไปแล้วจะไม่จุดธูปจะไม่ไปวัดจะไม่ใส่บาตรจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นขอตั้งเวลาให้กับพระองค์เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วขอให้พระเจ้าตอบลูกนับแต่วันนั้นดิฉันก็ไม่ไปเอาอาหารขึ้นหิ้งตอนเช้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ไม่ทำอะไรสักอย่างเดียวไม่มากราบไม่มาอะไรเป็นเวลาหนึ่งเดือนพระเจ้าก็ตอบลูกอย่างที่ลูกขอดิฉันก็ไป รับปฏิญาณตัวที่หลวงกี่วันที่สิบแปดสิงหารับเป็นเซเว่นเดย์แอดเวนติสเต็มตัว แล้วนับแต่วันนั้นดิฉันก็ไม่เป็นทาสของภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นอีกเลยดิฉันก็หวังเหลือเกินว่าพี่น้องทุกคนจะมารู้จักพระเจ้าในเซเว่นเดย์แอดเวนติสมากยิ่งขึ้นตลอดไปขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของดิฉันค่ะอาเมนค่ะ